เที่ยงคืนผีออก
ภูเขาไทยก ซึ่งเป็นภูเขาที่มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน และมีความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณและสิ่งลี้ลับอยู่มากมาย ในอดีตมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าหลิวเซียน เธอเป็นหญิงสาวที่งดงามและมีจิตใจดี หลิวเซียนมีคู่หมั้นชื่อว่า หวังจุน ซึ่งเป็นหนุ่มชาวบ้านที่มีความรักและความหวังที่จะสร้างชีวิตใหม่ร่วมกับเธอ แต่แล้วในวันหนึ่ง หลิวเซียนได้รับการเชิญให้ไปเข้าร่วมงานเทศกาลที่ภูเขาไทยก เธอตัดสินใจเดินทางไปพร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ในระหว่างทางที่เธอและเพื่อนๆเดินทางขึ้นภูเขา พวกเขาได้พบเข้ากับชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งที่แสดงถึงความสนใจในตัวหลิวเซียน ชายหนุ่มคนนั้นชื่อว่าชางหลง ซึ่งชางหลงเป็นวิญญาณที่ถูกสาปให้เป็นผีเร่ร่อนบนภูเขาไทยก เขาตกหลุมรักหลิวเซียนในทันทีที่เห็น และพยายามทุกวิถีทางที่จะทำให้เธอรักเขากลับ แต่หลิวเซียนยังคงซื่อสัตย์ต่อหวังจุน และปฏิเสธความรักของชางหลง เมื่อชางหลงเห็นว่าหลิวเซียนไม่ได้รู้สึกอะไรกับตน ชางหลงจึงรู้สึกโกรธแค้น และพยายามลักพาตัวหลิวเซียนไป แต่หลิวเซียนหนีออกมาได้ และวิ่งกลับไปหาหวังจุน เมื่อหวังจุนรู้เรื่อง เขาได้ตัดสินใจพาหลิวเซียนไปให้ไกลจากภูเขาไทยก แต่ชางหลงยังไม่ยอมแพ้ เขาได้ใช้พลังวิญญาณของเขาในการตามล่าหลิวเซียนและหวังจุนไปทุกที่ สุดท้ายชางหลงก็สามารถลักพาตัวหลิวเซียนไปได้ และพาเธอไปยังถ้ำลึกบนภูเขาไทยก หวังจุนไม่สามารถช่วยเหลือหลิวเซียนได้ และต้องกลับมาพร้อมกับความเสียใจเป็นอย่างมาก ที่เสียคู่หมั้นของเขาไปโดยไม่มีวันหวนกลับ ตำนานเล่าว่า วิญญาณของหลิวเซียนยังคงเร่ร่อนอยู่ในถ้ำบนภูเขาไทยก เธอถูกขังไว้ และต้องทนทุกข์ทรมานจากการถูกวิญญาณของชางหลงคุมขัง คนที่ขึ้นไปเยือนภูเขาไทยกในยามค่ำคืน มักได้ยินเสียงร้องไห้ และเสียงเรียกขอความช่วยเหลือจากหลิวเซียน และบางครั้งก็เห็นเงาของเธอเดินไปมาในถ้ำ เรื่องราวของผีไทยกเป็นหนึ่งในตำนานผีจีนที่น่ากลัวและน่าสยองขวัญ เพราะมันสะท้อนถึงความรักที่ผิดหวัง และความโกรธแค้นของวิญญาณ ที่ไม่ยอมปล่อยให้ผู้คนที่เขาชอบ รอดพ้นกำมือเขาได้ ตำนานนี้ได้ตักเตือนใจให้ระวังในความสัมพันธ์และความเชื่อในสิ่งลี้ลับ ที่อาจทำให้เราต้องเผชิญกับความสยองขวัญ